ร่วมงานกันเนสตาเป็นไงบ้างกันเนสเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่มา
มาร่วมงานกับ ANESSA ใช่ไหมคะจริงๆตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปว่า ANESSA เป็นแบรนด์แรกที่ปาซื้อกันแดดให้เราจริงๆเราเลยก็ใช้จริง ๆ เลย แล้วพอเหมือนแบบได้มีโอกาสมาร่วมงานก็รู้สึกดีใจมากๆเลย เมื่อเช้าแบบป้าก็ถามว่ามาทำงานอะไรแล้วบอกว่ามาอีเวนต์ ANESSA ป้าบอกว่าขอกันแดดด้วยนะ <laughs> เหมือนแบบว่าเออคือเขาใช้ทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาแบบเป็นคนทากันแดดแล้วก็แบบติดทากันแดดทั้งผิวหน้าผิวตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลย ฝากซื้อใช่ใช่ค่ะ
ส่วนตัวหนูก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเพิ่งเออเพิ่งเอายอมรับเพิ่งรู้ว่าสกายสกายเขาเป็นแบบเป็นเป็นออฟ
ใช
ใช่แล้วพอแบบได้ได้มาร่วมงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นแล้วเขามองเราเวลาเราเต้นแต่นี่ก็คือบีบว่าห้ามมองเดี๋ยวเขิน
่ เออ บอกเขาว่ามองได้แต่ให้กำลังใจแบบเงียบๆนะ
แต่ ใช่ก็ถือว่าก็ถือว่าตื่นเต้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือ่เปิดโลกตัวหนูเองแล้วกันเป็นคนที่แบบใช้ตัวนี้อยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีหลายสูตรมากๆค่ะแล้วก็วันนี้พี่เขาก็เออแนะนำอย่างตัวน้องเลิฟก็แนะนำที่เป็นสีชมพูที่แพ้
ใช่ใช่ ใช ใช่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 แต่ว่าจริงๆอ่ะเวลาไปญี่ปุ่นอ่ะเลิฟก็ซื้ออยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าที่นั่นเขาเขาติดอันดับหนึ่งของเอเชียอยู่แล้ว
ใช่ใช่
คือใช้ได้ทุก everyday look เลย
everyday จริงๆคือสู้กับแดดไม่ไหวจริงๆคือต้องต้องมีต้องทาใช่
ใช้เราตอนเราได้ลองใช้เรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสวย
แบบนี้เลย
รู้สึกรู้สึกว่าแบบคือด้วยความที่แดดเมืองไทยมันค่อนข้างแรงก็คือเวลาทามันก็
ร้อนแรง
เวลาเหงื่อออกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบมีความเหนอะหนะอะไรขนาดนั้นใช่ค่ะ
อย่างใครที่แบบไม่ชอบกันแดดเพราะว่าเหนอะหนะนี่คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเพราะว่าอย่างตัวพี่ชายหนูเองก็คือชอบมากๆเขาบอกว่ารู้จักแบรนด์นี้ไหมเนี่ยคือที่บ้านใช้กันเยอะมากแต่ว่าอ่ะด้วยความที่แบบเขาเขาเขาไม่ค่อยถึงเขาก็แบบเอออยากฝากเราซื้อหน่อยแล้วซึ่งวันนี้ก็คือมีโปรเหมือนกัน
อ่ะโอเคมาขายโปรแล้วใช่ใช่ซื้ออันนี้เลย
มันวันนี้จะได้ซื้อวันนี้ ตอนนี้ได้ซื้ออะไรพี่ๆคนไหนที่สนใจสับ
เพราะเราเป็นคนขี้งก
<laughs> พี่ๆคนไหนที่สนใจสามารถซื้อวันนี้ได้เลยค่ะเหมือนเขาจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย <laughs> อันนี้แอบได้ยินมาเพราะจะซื้อเหมือนกัน
อันนี้คือ อันนี้เซลล์หรือเปล่า ไม่ใช่เซลล์นะ
อ่ะงั้น
ฝากฝาก
ฝากฝากอันนี้หนึ่งอ่ะฝาก
อ่ะฝากเขาฝาก ANESSA ด้วยนะคะใช้ดีจริงๆแล้วก็แบบคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบเลิฟอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองใช้เพราะว่าแบบบางคนกลัวว่าผิวแพ้ง่ายอุดตันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือใช้ได้จริงๆพอเลิฟผิวแพ้ง่ายแบบ ที่สุดในโลก ใช่ก็คือใช้ได้จริงๆเลย
ค่ะอย่างที่หนูบอกไปนะคะว่าตอนนี้ก็คือกันแดดมีให้เลือกเยอะมากๆหนูอยากเชิญชวนแบบอยากชวนทุกคนอยากให้แบบ แชร์ให้กับทุกคนว่าบางทีเราต้องเลือกกันแดดดีๆสักตัวหนึ่งให้กับตัวเองแล้วหนูก็อยากแนะนำ ANESSA เหมือนกันค่ะเพราะว่าใครที่แบบไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะแต่ตัวนี้ซึมไวมากๆตอบโจทย์มากๆตัวหนูเองด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่ะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องเราสองคนคือก็มี fan meet ต่างประเทศเยอะมากเป็นไงบ้างได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศ
โหเราไปกันกี่ที่แล้วอะ
โอ้โห ประมาณหกหก
กำลังจะ หก
เออ
หกเจ็ดแปดประประมาณนี้เมื่อวานเพิ่งปล่อยประกาศไปว่าเดี๋ยวจะไปสิงคโปร์ต่ออะไรเงี้ย
ประกาศ
อืม
จริงๆตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าปกติแล้วแฟนๆก็คือจะมาหาเราที่บ้านเราอะไรเงี้ยทีนี้เราได้ไปหาเขาที่บ้านเขาก็รู้สึกตื่นเต้นพอเขาต้อนรับเราอย่างดีมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่เหมือนแบบได้เปิดโลกเปิดเออประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อืม อืม
อย่างตัวหนูกับน้องอะค่ะ แค่แบบไปที่แรกก็ว่าตื่นเต้นแล้ว แล้วพอเราได้ไปหลาย ๆ ที่อะยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิม เพราะว่าเราจะมีความรู้สึกเหมือนได้เริ่มใหม่ เริ่มได้เจอแฟน ๆ ใหม่ทุก ๆ ครั้งอะค่ะ อย่างตัวหนูเองเป็นคนที่แบบขี้ตื่นเต้นอยู่แล้ว ก็พยายามใจเย็น แต่แฟน ๆ เขา cheer up ดีมาก ๆ เลยทำให้เราแบบมีกำลังใจที่จะแบบเอออยากแสดงอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติของเรา ความความเราให้เขาด
ใช่ใช่ แต่ว่าพวูกพวกเรามีเคล็ด
เออ
ก่อนเคาะไอ้ก่อนก่อนขึ้นเวที
ต้องต้องเขา
เออ
เราต้องเคาะก่อนสามครั้ง
ทำไม
เออเป็นคนไทย
<laughs> ความเชื่อเนาะ
พวกเราเป็นคนไทยเราคือถือ
ความเชื่อความเชื่อ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ละประเทศที่ไปคือมันมันเป็นยังไงบ้างแต่มันแตกต่างกันค่ะ
โอ้จริงๆแฟนๆน่ารักทุกทุกที่เลยค่ะแต่ว่าแบบแต่ละที่แต่ละแบบอะไรเงี้ยก็จะคือ
อืม
energy ต่างกันอย่างอะอย่างญี่ปุ่น
อืม
แต่ว่าเขาจะ
ความเรียบร้อย
เรียบร้อยมีความแบบตบมือมีความอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมตั้งใจฟัง
น่ารักเรียบร้อยใช่แต่ว่าจะบอกว่าเมิบเมิบเรียบร้อยมาก
ใช
เออ
เอ่อเรียบร้อยมากจริง
เขาเขาเคยอ่ะหนูไปแอบส่องมา เขาจะบอกว่าเมิร์ฟเมิร์ฟอ่ะก็คือเหมือนใช้เสียงกรี๊ดให้แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเวลา
ๆเออ
เออหมายถึงว่าตรงนี้ยังทุกทุกทุกคนแบบถ้าถ้าหนูยังไม่ขึ้นก็จะเงียบก่อนใช่แล้วพอขึ้นปุ๊บอ่ะใช้เสียงกรี๊ดแล้ว
ใช่ เวลาราชการ ใช้เสียง
เออ
แล้วพอเราพูดปุ๊บเขาก็จะเงียบ
ก็ตั้งตั้งใจฟังอะไร
ใช่
เขาเรียกว่ารู้ step
รู้ใช่แบบว่ารู้ step รู้ว่าควรจะใช้เสียงตอนไหน
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อย่างอย่างน้องบอกว่าเออเราไปเจอแฟนๆและที่สำคัญก็คือแต่ละแต่ละที่อ่ะ
อืม
มันมีอาหารหรือ
เออ
อะไรที่ <laughs> มันมีของกินที่แตกต่างกัน
ใช่เรามีแบบ
เราก็จะหา
ใช่มีวัฒนธรรมอาหารที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเราหรือเปล่าแต่หนูตื่นเต้นทุกครั้งที่หนูได้ลองอะไรใหม่
อือฮึ ใช่ก่อนไปแล้วเขาจะ list เลยนะว่าที่นี่อ่ะมีอะไรที่เด่นบ้างโดยเฉพาะของกิน
ๆเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามีการทำ research
เตรียมตัว เตรียมตัว
เออ
ใช่ research ว่าเออที่นี้นะเด็ดเรื่องอะไรอะไรอร่อยที่ไหนแบบน่าไปอะไรเงี้ยถ้าเรามีเวลาเราก็อยากไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่
แสดงแสดงว่าแต่ละครั้งที่เราไป fan meet นอกจากเราจะไปจอยแฟนๆเราก็ไปจอย
กิสกิส
eating ด้วย
ใช
eating ใช่ค่ะ
่
อืมการที่เราบินบ่อยๆแบบนี้มันมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรืออะไรไง
โอ้ยมีอยู่แล้วเอาจริง
แบบช่วงเดือนแรกที่เราบินกันสามที่เลยอ่ะก็คือเลิฟป่วยไปแล้วหนึ่งที่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบเหมือนด้วยอากาศช่วงนั้นแบบฝนตกด้วยแล้วก็แบบเวลานอนก็นอนน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
ก็พยายามฮึบแบบเอ บางทีแบบเราก็ไม่บอกแฟนๆเพราะเราก็กลัวว่าเขาเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามสู้
อ่า เออ
ว่าแบบเออเราทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาแล้วเราได้นอนมันก็ดีขึ้นใช่
ใช่ค่ะหนูว่าคือตัวหนูเองก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบพยายามดูแลตัวเองพยายามนอนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแต่ว่ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้ว พอมันเจอแฟนๆเราก็แบบ
ใช่มันมันฮิวมาก
เหมือนเหมือนต้องตื่นตื่นตลอดเวลาแล้วพอเราอยู่กับตัวเองเราก็จะโอ๊ยฉันป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือแบบถึงแม้ว่าพวกเราจะป่วยแต่พอเราเจอแฟนๆมัน
เออ
ฮิวพวกเรามากๆใช่
มันใช้มันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะ balance ตัวเองได้
โหนี่มันประสบการณ์ของพวกเราค่อยๆค่อยๆเริ่มเนาะ
ใช่ ใช่จริงๆแล้วว่าเวลา สอนเราให้เราแบบ balance ชีวิตตัวเอง
เออ
ใช่ใช่
แต่ละครั้งที่ไปหาแฟนๆเราเตรียมตัวอะไรเยอะไหมการที่จะแบบจะเอาโชว์เอาเซอร์ไพรส์ไปฝากแฟนๆแต่ละ
ก็มีซ้อมค่ะ
อืม
มีซ้อมมีเรียนกันเพิ่มแล้วก็แบบมีเรียน basic ก่อน
อืม
เพราะว่าพวกเราเองก็ไม่ได้เต้นกันเก่งขนาดนั้นเลยก็ต้องแบบมีการเรียน basic ก่อนเรียน basic เสร็จปุ๊บเสร็จเสร็จปุ๊บก็แบบไปซ้อมโชว์อะไรแบบนี้
เออ
อย่างตัวหนูเองก็คือพอซ้อมกับน้องเลิฟเสร็จแล้วกลับบ้านไปก็ไปซ้อมในห้องน้ำ
ซ้อมในห้องน้ำต่อเออหนูก็เป็นหนูก็เป็นซ้อมลองซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากออกออกมาให้ดีที่สุด
ใช่ perform ในห้องน้ำ
กับการที่กำลังไปสิงคโปร์ครั้งนี้ล่ะครับเตรียมพร้อมแค่
อ๋อ จริงๆเราก็เล่นกันมาหลายที่ก็ก็พร้อมเลยค่ะ
<laughs> เออ
จริงๆไปได้อีก
เออ
นอกจากจริงๆอยากไปสักยี่สิบสามสิบที่
เอออันนี้แปดที่เลยเดี๋ยวใกล้แล้ว เออ
มันแค่สิบไงหนูว่าสักยี่สิบสามสิบกำลังดี
<laughs> เอออันนี้คือความฝันที่อยากคืออยากจะไปทัวร์หลายๆประเทศเลย
จริงๆอยากไปทั่วเลยแบบให้หมดเลย
อยากไป ใช่อยากอยากจริงๆอยากไปเจอแฟนๆแบบ ทุกๆที่ที่เขาแบบอืม ใช่
บอกไม่ถูกอ่ะก็อยากไปแบบทั่ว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 โลก
ใช่ใช่
การฝากสิงคโปร์ที่กำลังถึงนี้หน่อย
อ่าก็ฝากนะคะแฟนๆที่สิงคโปร์หรือว่าแฟนๆที่ไหนก็สามารถมาเจอเราได้ที่ fan day อ่ะเป็น fan day ที่สิงคโปร์ค่ะ
ค่ะก็
รอบนี้เขาไปสามคู่เลย
เออ
อ่ะใช่ใช่ใช่มีแบบเอ่อจุงดัง
ใช่ มี ใช่พี่เกรซพี่สิงห์จุงดังมิวเลิฟใช่
ก็
ก็ไปเจอกัน
อยากให้แบบนอกจากจะบินมาหาพวกเราแล้วก็รอพวกเราแล้วอยากให้ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะเราจะได้มาเจ่อกัน
ใช ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนละกันมาดูเราก็ไปพักผ่อนด้วยเลย
โอเคคร
ขอับคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
บขอบคุณครับ
โอ้ เรามีสิ่งมหัศจรรย์ด้วยนี่
อะไรอ่ะ Fan Day in Bangkok เหรอหรืออะไร
บุ๊
ไว้
เรามีสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะแบบ กำลังจะได้เปิดเผย
เรื่อง
เร็วๆนี้
อ่า
เร็วๆแบบเร็วมากมากๆแบบ
Coming soon แบบใกล้
coming แบบ very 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 soon ใช่
พูดได้มากน้อยแค่ไหน
พูดได้แค่นี้
<laughs> น่าติดตามเร็วๆนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ไปเลย ใช่แล้วก็อย่างที่พี่มิวบอกว่าเบื่อเพลงเก่าหรือยัง
ๆอ่าแค่อ่ะถือว่า spoil แล้วเปิดเพลงเก่าแล้วยัง
อันนี้แค่ถามอันนี้แค่ เบื่อเพลงเก่าหรือยัง
เออ
ค่ะ
อ่ะ
Welcome to Star Society.